สวัสดีครับ พบกับเราอีกเช่นเคยนะครับ กับทีมงานดนวัตโรงกลึงเดชอุดม รับซ่อมปั๊มตัวเดินรถเกี่ยวข้าวทุกรุ่นทุกยี่ห้อ วันนี้วันที่ 16 เดือน 9 พศ 2566 พาเพื่อนๆสมาชิกมาดูการซ่อม maintenance เจ้าตัวปั๊ม DC95 นะครับ ลูกค้าส่งมาจากจังหวัดอ่างทองนะครับ ลูกนี้ใช้ระยะเวลาในการส่งประมาณ 2-3 วันนะครับ อาการเบื้องต้นนะครับ ลูกค้าแจ้งว่ามีเสียงดังนะครับออกจากเจ้าตัวปั๊มนะครับ แต่ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ แรงก็มีแต่อยากจะแก้ไขปัญหาในจุดนี้นะครับ ทางร้านเราก็ทำการเช็คเปิดเช็ครายละเอียดนะครับเจ้าตัวปั๊มดูรายละเอียดนะครับ ปั๊มชาร์จนะครับ ลูกค้าทำมาแล้วนะครับ แล้วก็ค่าขนานไม่ได้นะครับ ก็แจ้งลูกค้าไปว่าลูกค้าทำมาค่าขนานไม่ได้นะครับ ค่าขนานของเจ้าตัวปั๊มชาร์จเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 50 ไมครอนนะครับ แต่ลูกค้าไปทำมาน่าจะเอียงนะครับ แล้วก็ทางร้านเราก็ทำการแก้ไขให้นะครับส่วนโรเตอร์ก็ค่าขนานไม่ได้เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องทำการเจียปรับระยะให้ใหม่ พวกแผ่นเพจวาล์วนะครับ พวกรายละเอียดเกี่ยวกับซีลโอริงน้ำมันนะครับ ตัวนี้จะมีน้ำมันรั่วออกมาจากระบบนะครับ แจ้งลูกค้าไปเราต้องทำการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เสียงนี้น่าจะอาจจะเกิดจากแบริ่งนะครับ แบริ่งตรงรังนกนะครับเพลาเริ่มจะมีรอยไหม้นะครับรังนกตรงนี้นะครับ ก็คือเราต้องทำการเปลี่ยนลูกปืน ลูกปืนอาจจะสึกหรอนะครับ เพราะว่าผ่านการใช้งานมาค่อนข้างที่จะยาวนานนะครับ ก็ต้องทำการเปลี่ยนตัวขาดีดนะครับ ขาดีดแผ่นเอียงนะครับ ตัวนี้ก็เริ่มจะสึกนะครับ แต่ก็ยังสามารถใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ทำการเปลี่ยนลูกปืนรังนกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนซีลน้ำมันคันโยกที่เป็นระบบไฮดรอลิกนะครับของระบบน้ำมันนะครับของเจ้าตัวปั๊ม DC95 นะครับ ตัวนี้เป็นลูกปืนรังนกนะครับที่เราถอดออกนะครับ ถอดออกแล้วก็ใส่ลูกใหม่เข้าไปให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าเพลาเริ่มจะมีรอยไหม้นะครับ ก็คืออาจจะเกิดเสียงจากตรงนี้นะครับ พวกบล็อกนิ้วแผ่นเพจนะครับโรเตอร์นะครับ ปรับระยะเจียใหม่หมดทุกอย่างนะครับ เช็ครายละเอียดของเจ้าตัวปั๊ม DC95 นี่ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับบล็อกนิ้วบล็อกตัว slider box นะครับ ตัวหัววาล์วนะครับทำการซ่อมนะครับ แล้วก็เจียแลบให้ลูกค้าใหม่นะครับ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆนะครับ ที่ลูกค้าแจ้งมานะครับ ก็ทำการเช็ครายละเอียดให้ทุกอย่างสำหรับ DC95 ตัวนี้แผ่นเปนะครับ เจียใหม่นะครับ มีรอยไหม้นะครับ ตัวนี้ก็คือนี่ก็คือเป็นภาพรวมนะครับ ภาพที่ถ่ายไว้ส่งให้ลูกค้าในกรณีที่ลูกค้าส่งมานะครับ ถ้าเกิดลูกค้าเดินทางมาหน้าร้านนะครับ เราก็จะเรียกลูกค้าให้ดูรายละเอียดนะครับ ส่วนลูกนี้ลูกค้าส่งมาเราต้องถ่ายรายละเอียดให้ลูกค้าแจ้งรายละเอียด แล้วก็ใบเสนอราคาให้ลูกค้าอีกทีนะครับจัดการเสร็จรายละเอียดเสร็จทุกอย่างก็ทำการประกอบ assembly นะครับ แล้วก็ส่งกลับให้ลูกค้าปั๊มลูกหนึ่งนะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ ก็ปั๊มถึงเช้านะครับ ช่วงเที่ยงหรือบ่ายเราก็สามารถส่งกลับได้นะครับ ลูกค้ารอรับได้เลยนะครับ เรา packing ใส่สายรัดอย่างดีนะครับ แล้วก็ใส่แผ่นรองใส่ Packing กันกระแทกให้ อย่างดีนะครับสำหรับ ปั๊ม DC95 เพราะว่ามีน้ำหนักค่อนข้างที่จะเยอะเพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องปั๊มนะครับก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้นะครับแนะนำให้ส่งบริษัทขนส่งแฟลชเอ็กเพรสนะครับส่งแล้วแจ้งเลขที่พัสดุให้ด้วยนะครับลูกค้าที่เดินทางมาเองนะครับนัดหมายเวลาล่วงหน้านะครับโอเคครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ